ห้องสมุดคือเกิดขึ้นมาเนี่ยอยากให้ทำอะไรกลางน้ำเพื่อประดับห้องสมุด ให้สมุดใบลานอีสาน ซึ่งมัน สมัยโบราณนี่คือเราไม่มีหนังสือเรียนแล้วเราไม่ใช้หนังสือ เราใช้สมุดข่อยกับใบลานและนี่เป็นใบลานเป็นของอีสานมันตั้งอยู่ห้องสมุดมันก็เข้าเรื่องกันใช่ไหม พอขี้ออกมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตั้งแล้วนี่ก็มีเชือกสำหรับร้อยเนี่ย มีเชือกสำหรับร้อยเนี่ยก็เลยมาตั้งไว้หน้ากลางน้ำให้ใบลานเป็นสีทองก็ใช้ทองเหลืองขอบมันเป็นไม้เป็นสีดำ ก็เป็นสีดำซึ่งเราชอบเราประทับใจไอ้สมุดอีสานเนี่ย เพราะว่า มันเป็นรูปทรงซึ่งเรียบง่ายเป็นสมัยใหม่เป็น contemporary นะ มันเป็นสมัยใหม่ ไม้ก็ซื่อๆเอาไม้ธรรมดามาใส่เพื่อประโยชน์ใช้สอยอย่างเดียว form follow function จริงๆ <laughs> ไม่มี รายละเอียดเหมือนภาคกลางภาคกลางมาแกะลายไทยมาอะไร มันเป็นโบราณอะ <laughs> ไอ้นี่มันดูเป็นสมัยใหม่ดี เข้ากับอาคาร แล้วมาตั้งกลางน้ำก็ทำอันนี้ขึ้นมาอันนี้เราก็ไม่ต้องเสียเงินเพราะเรา ใช้วัสดุฝึกทำช่างโลหะแผ่น เขาพับโลหะออกโลหะเป็นแผ่นๆ ทองเหลืองก็เหล็กโลหะเขาจะตัดทองเหลืองตัดเหล็กนี่ เขาต้องฝึกงานฝึกอาชีพ นักศึกษาก็เลยตั้งอยู่กลางน้ำเพื่อประดับอาคารซึ่งมันเหมาะสมเพราะมันเกี่ยวกับห้องสมุด